สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาทำการปลูกชะอมนะครับ ก็นี่ครับต้นชะอมนะครับ ดูสภาพดินนะครับ ไม่ดีมามากๆเลยนะครับ เราก็ต้องค่อยๆปรับปรุงนะครับ ก็วันนี้เราจะลงชะอมไว้11ต้น ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ เพราะดิน เป็นดินก้นบ่อนะครับ แล้วพอแห้งปุ๊บมันก็จะเป็นก้อนนะครับ นี่ครับเราปลูกไว้นะครับ ทั้งหมด11ต้นครับเรียงแนวยาวนะครับ เมื่อเราลงปลูก เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการรดน้ำนะครับ ก็นี่ครับ คือสภาพดินมันไม่ดีเอามากเลยนะครับ ครับเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะซื้อดินถุงมาลงครับ เพื่อให้ รากมันแน่นขึ้นนะครับ ครับดูสภาพดินนะครับ เป็นดินก้นบ่อนะครับ ที่เขาตักมาทิ้งนะครับไว้หลังบ้านผม พอมันแห้งครับ มันก็จะแตกอย่างนี้นะครับ